เรื่องของเรามาร้องเพลง ขอให้แกไม่ดูเถอะโอเคแค่นี้ครับแกห้ามโกรธเราด้วย
อ่ะ
โอ้โหมันหล่อครับ
นะ คือจะบอกว่า <coughs> น่าพูดถึงเรื่องเพลง ก็ เดี๋ยวจะ ร้อยคอนโด
ฮะ
ร้อยคอนโดจะหวานเสน่ห์ใส่คอนโดช่วยรับด้วย
โอ้
เกฟมาโอ้นี่เกฟอยากจะพูดเหรอลูกมาพูดสิลูก
แก หรือว่าเกม
รอคิวก่อนรอคิวก่อน
เกมเข้าทุกห้านาทีห้องนี้
คือ ได้เพลงฉันเลยโอเค ชอบอ่ะจริงๆนะ เพลงวีคนี้ของทุกคนเราร้องได้เรารู้จักทุกเพลง
ซึ่งบ่งบอกถึงอายุของ
ชอบมาก เงียบไป วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆขำตั้งแต่กลางวันขำแบบ ไม่เคยขำเยอะขนาดนี้
ขอโทษแฟนคลับมาถ้าเกิดกินทำอะไรให้แบบให้แฟนคลับมาไม่พอใจหรือว่า
คือเรารักกันนะเราเลยเล่นกันอย่างนี้
แต่กินไม่รักมาพูดเลย กินรักมากมาก
รักมากมาก
ไม่งั้นไม่แกล้งมันจริงๆถึงแม้ว่ามันจะชอบทำ
รักเหมือนกัน ถูก
เคยหน้ากิน
หอ เว้ย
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 เว้ยเว้ย
ซีบรา
นี่เราเข้ามาพูดกันนะครับ
พูดอะไร
เฮ้ยคือ
ขอให้มีสาระก่อนด้วย
เราคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงเพื่อนคิดถึงทุกคนที่รู้จักมีนมากเลยนะคิดถึงทุกคนมาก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 อะ
คือขอบคุณมากวันนั้นที่เพื่อนๆทุกคนดูพ่อแม่
เออขอบคุณทุกคนที่มาดู
โอ้ชอบเสื้อ
เราขอบคุณกันแล้วรอบ
ใช่
แฟนคลับ
หนึ่ง
ใช่ใช่
สีฟ้ามาก
เราขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
แล้วขอบคุณที่คนมีรูปสองรูป
ลืมขอบคุณเลขสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูมีนวันนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาดูถึงแม้ว่าจะไม่ชอบคนอื่นอะไรยังไงแต่มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งสิบสองคนขอบคุณมากค่ะน้องปั๋ม ขอบคุณเขาลูกขอบคุณค่ะน้องปั๋มก็ขอบคุณมากนะคะ
อ่ะได้นะครับ
เด็กบ้านผมอันนี้เด็กบ้านผม
เด็กบ้านเด็กบ้าน
เดี๋ยวบ้านอะไรครับเดี๋ยวบ้านผมครับตัวที
ก็ได้เลยครับเด็กบ้านคุณครับ
ตีเทนนิสเก่งมาก แล้วเรามีออนในห้องแต่ว่าคนกลัวไหมข้างในนี้กลัว
เมื่อก่อนเขามาทำอะไรลูก กลัวกิน
เฮ้ยน้ำแข็งหล่อ
ครับพี่ขอบคุณ
แล้วกินอ่ะ
ก็หล่อ
เดี๋ยวผมคงไม่
คิดถึงทุกคนเลยอ่ะอืมแล้วก็ ไงวีคนี้นะเราจะทำให้ดีที่สุด เนาะ ใช่ปะ
ขอบคุณก่อนนะจะไปแล้ว พี่ถ่ายหนูก่อน ถ่ายหนูก่อนนะอยู่
ถ่ายอยู่ลูกพี่เขามาพูดตั้งนานแล้วถ้าไม่ถ่ายเนี่ยพี่โกรธ
เหรอ
ถ่ายอยู่
โอเคพี่ถ่ายหนูก่อนนะหนูชอบทำให้คนอื่นแบบว่าเครียดชอบแกล้งคนอื่นหนูขอโทษนะหนูขอโทษทุกคนเลยบ๊ายบาย
เราไม่เราไม่เครียดนะเราเป็นคนไม่เครียด
ห้องนี้ก็คือห้องสารภาพ
หนูขอโทษที่หนูไม่ได้ปิดประตูให้
อะไรอะ
เรารู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาในบ้านนี้เนี่ยเรื่องที่เราเป็นความลับที่เรารู้อยู่คนเดียวเนี่ยหลายเรื่องมากเลยเราแบบไม่เคยเล่าใครแต่มันจำเป็นที่จะต้องใช้ในการตีความเพลง ใน ในอะไรหลายๆอย่าง
แล้วทำไมแกไม่เอาเรื่องตัวเองนะแบบ
สดในห้องนี้
ไม่ไงก็แบบมันเป็นเรื่องที่แบบมันโยงถึงกรีนไงเพราะฉะนั้นแบบมันจะมีเรื่องหลายคนมากที่มาโดนแล้วแบบกรีนจำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องแสดงออกจำเป็นต้องคิดจำเป็นต้องอะไรซึ่งแบบ มันจำเป็นต้องใช้ขออนุญาตทุกคนแล้วก็แบบรู้สึกผิดมากแบบ ไม่คิดว่าจะต้องเอาเรื่องอย่างนี้แบบมาใช้อะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจกันหน่อยนะครับขอบคุณครับ
เข้าใจเข้าใจ
เออแล้วก็ ยิ่งอยู่ไปยิ่งบ้านยิ่งแปลกเนาะ
ฮะ บ้านนี่เลยนะ
ยิ่งแปลก
แปลกไง
มีแต่คนแปลก
เจ๊แปลก
ทุกคนแย่งแข่งกันตดมันรู้ว่าอะไรไม่รู้
โอ้ย
เออ
ผ้าร่วง คือกินกำลังจะอาบน้ำแต่ว่า
คิดเลยอ่ะ
เออน้องกินคิดเรื่องเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่าที่เจ๊บอกเตือนนั้นเดี๋ยวเจ๊จะบอกให้พูด
ร่วง เรื่องเรียน
อ่ะพูดไป
กินพูดไปแล้วเมื่อวานกับน้องผ้าแพร ก็ไม่มีอะไรเรื่องเรียนครับ
เรื่องเรียนครับฝากสอบด้วย
ฝากดูให้หน่อยดิเพื่อนที่คณะอ่ะ
เออคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ to the max คิดถึงเพื่อนอยากเห็นหน้าทุกคนนะทุกเสาร์เลยอะ
ถึงแฟนคลับทุกคนครับเสื้อสี
นุ่งโจงกระเบน
ใครแบบเจอ
ฟ้า
คิดถึงแฟนคลับทุกคนเหมือนกันครับ
มี
แฟนคลับนะครับ
ไม่มี
V6 ครับ
อาจจะไม่มีครับแต่ว่าก็คิดถึง baby
ถูกต้อง
baby ไปเถอะไป
รักทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะคะอย่าลืมมาดูนะคะมาดูนะคะมินมินเป็นคนหน้าหน้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นมิตร
เสาร์นี้มาดูได้นะครับ
รักพี่มินชอบพี่มินหรือเกลียดพี่มินก็โหวต V8 นะครับ